สินค้าที่ขายดีอันดับหนึ่งอยู่ณปัจจุบันนี้ ก็คือในส่วนของ Black Sesame Oil หรือน้ำมันงาดำสกัดเย็น ได้มีการวิจัยจากนักวิทยาศาสตร์ไทยท่านหนึ่งที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่ เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ท่านได้ค้นพบว่าเหตุผลที่งาดำมันสามารถรักษาสุขภาพคนได้ ก็เนื่องจากว่าภายในงาดำนะครับ มันมีแร่ธาตุมีสารอาหารต่างๆ มากมายที่ก่อให้เกิดประโยชน์กับร่างกาย ดังเช่น งาดำมีอาหารหลักครบทั้ง 5 หมู่ คาร์โบไฮเดรตไขมันโปรตีน วิตามินและเกลือแร่งาดำของเรามีครบหมดเลย นั่นหมายความว่าใครก็ตามแต่กินงาดำแสดงว่าร่างกายของเราก็จะได้สารอาหารครบ 5 หมู่ ใครก็ตามแต่กินงาดำเข้าไป ร่างกายก็จะแข็งแรงเพราะเขาให้อาหารครบทั้ง 5 หมู่ นอกจากนี้ครับ งาดำก็จะมีแร่ธาตุชื่อว่าเหล็กบำรุงเลือด มีแคลเซียมบำรุงกระดูก แมกนีเซียมทองแดงสังกะสีปรับดุลฮอร์โมนนะครับ มีวิตามิน E บำรุงผิวกับเส้นผม สังเกตไหมครับว่าใครก็ตามแต่รับประทานงาดำเป็นประจำทุกวันส่วนใหญ่ผิวจะตึง และผมจะดกดำไม่ร่วงง่ายเหมือนก่อนหน้านี้อีกต่อไป โอเคไหมจริงไหมจริงครับ หรือบางคนนะครับ ศีรษะบางเนี่ยอย่างว่าผมร่วงมากๆ เวลากินงาดำเข้าไปนานๆ ปรากฏว่า ผมมันดูหนาขึ้น เพราะมันไปกระตุ้นให้มีการสร้างเส้นผมใหม่ ทดแทนเส้นผมเก่าที่ร่วงไป โอเคไหมฮะ งาดำยังมีโอเมก้า 3 โอเมก้า 6 โอเมก้า 9 วิตามินบีรวม ทำหน้าที่เกี่ยวเรื่องการบำรุงระบบประสาทและระบบสมอง ดังนั้นใครก็ตามแต่ที่มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวเรื่องของเส้นเลือดในสมองตีบ แตกอัมพฤกษ์อัมพาตหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทปลายประสาทอักเสบกล้ามเนื้ออ่อนแรงอะไรประมาณนี้เวลามากินงาดำเข้าไปปรากฏว่าอาการก็จะค่อยๆดีขึ้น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  ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ นะครับ พวกเราครับ สารอาหารที่ผมเอ่ยชื่อทั้งหมดมาเมื่อกี้นี้ผมว่าดีมากๆเลยนะ แต่สิ่งที่ทำให้งาดำดังคับโลก ก็คือสารตัวที่ชื่อว่าเซซามีนเซซามีนนี่แหละครับมันทำให้คนทั่วๆไปรู้จักเลยว่า โอ้โห ประเทศไทยมีงาดำ และในงาดำสามารถที่จะช่วยเกี่ยวเรื่องของโรคมะเร็งได้พวกเราครับ ภาพจำลองด้านหลังผมนี้คือภาพของเซลล์มะเร็ง คุณจะเห็นมีลักษณะก้อนกลมๆ และก็มีเส้นๆออกมา เส้นๆที่มันงอกออกมาจากเซลล์มะเร็งเขาเรียกกันว่า ท่อน้ำเลี้ยง นะครับเขาเรียกว่าท่อน้ำเลี้ยง และท่อน้ำเลี้ยงเหล่านี้ เซลล์มะเร็งเขามีเพื่ออะไรครับ มีมะเร็งมีเพื่อไปหาอาหารมาเลี้ยงเขา และอาหารของเซลล์มะเร็งที่มันต้องการก็คือโปรตีน อ้าวและเจ้าท่อเหล่าเลี้ยงท่อน้ำเลี้ยงเหล่านี้มันไปหามาจากไหนล่ะครับอ๋อ มันก็ไปหาโปรตีนมาจากเส้นเลือดแดงของเราไงครับ วันนี้ใครก็ตามแต่กินเนื้อสัตว์พึงระวังไว้ว่าเนื้อสัตว์หลังจากผ่านกระบวนการต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะกลายเป็นโปรตีนและโปรตีนคืออาหารอันโอชะของเซลล์มะเร็ง โอเคไหม กูจะเห็นภาพด้านขวาก่อน นะครับก้อนสีฟ้าด้านขวามีเส้นเลือดอยู่มากมายพันขดไปมาแล้วก็งอกลงมาเกาะกับเส้นเลือดแดงใหญ่ของเรา เพื่อมาขโมยโปรตีนไปให้กับมะเร็งมะเร็งมันก็เลยเติบโต พอเซซามินใส่เข้าไปปรากฏว่าในส่วนของเส้นท่อน้ำเลี้ยงของมะเร็งมันเริ่มลดลงไป พอท่อน้ำเลี้ยงของมะเร็งมันเริ่มลดลงไปแสดงว่ามะเร็งก็ได้อาหารน้อยลงใช่ไหมใช่ ใช่ไหมใช่แสดงว่ามะเร็งมันก็ได้สารอาหารน้อยลงพอมะเร็งมันได้สารอาหารน้อยลงมันก็ทำให้มันรู้สึกอ่อนแอ ป่วย นะครับพอระยะเวลาผ่านไปปรากฏว่าภาพเซลล์มะเร็งที่ติดกับผมอยู่บนผมเนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ยนะฮะอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับว่าเส้นท่อน้ำเลี้ยงของเซลล์มะเร็งมันหายหมดเลย เมื่อท่อน้ำเลี้ยงมันหายหมดนั่นแสดงว่าเซลล์มะเร็งมันก็มีอาหาร พอเซลล์มะเร็งไม่มีอาหารมันก็ฝ่อมันก็ตาย จึงสามารถหยุดการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งได้อันนี้เท่าที่ผมอธิบายหลักการทำงานของเซซามินที่มีผลต่อท่อน้ำเลี้ยงเซลล์มะเร็งพวกเราเข้าใจใช่ไหมครับ งาดำก็เลยถูกขนานนามว่าเป็นราชาแห่งธัญพืช ปัจจุบันนี้นะครับแซฟ888ของเรานะครับเอางาดำสายพันธุ์ที่ดีที่สุดนะครับ มาสกัดเอาเฉพาะในส่วนของหัวน้ำมันงาดำเพียวๆอย่างเดียว แล้วก็ใส่ไว้ในแคปซูลซึ่งในแคปซูลเนี่ยทำมาจากแป้งข้าวโพดแล้วก็ใส่เข้าไปในปริมาณทั้งหมด500มิลลิกรัมต่อ1แคปซูล ดังนั้นงาดำของเราจะแตกต่างจากที่อื่นตรงที่ว่าที่อื่นเขาอาจจะมีการเอาน้ำมันอื่นมาผสมกับน้ำมันงาดำหรืออาจจะเอาสารอาหารอื่นๆที่มีประโยชน์จากธัญพืชอื่นมาผสมกับน้ำมันงาดำแต่วันนี้เราไม่เอาอย่างอื่นมาผสมงาดำเพราะเราถือว่างาดำก็คือราชาอยู่แล้ว ไม่จำเป็นจะต้องเอาราชาไปรวมกับพลอาหารให้มันด้อยค่าลงไป ดังนั้นใครก็ตามแต่ที่เคยกินงาดำยี่ห้ออื่นมาพอมากินงาดำของแซฟ888เราปรากฏว่างาดำของเราค่อนข้างเห็นผลชัดเจนและรวดเร็วกว่าใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ ถูกไหมถูกไหมถูกไหม นะครับมันก็มีส่วนช่วยเรื่องของการลดอาการปวดอักเสบบริเวณต่างๆของร่างกายบรรเทาอาการข้อเสื่อมช่วยต่อต้านสารอนุมูลอิสระป้องกันโรคหัวใจนะครับบำรุงผิวให้ดูอ่อนเยาว์ช่วยในการเผาผลาญสลายไขมันบำรุงสมองป้องกันโรคอัลไซเมอร์นะครับลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลและก็ช่วยเกี่ยวเรื่องของลดความดันโลหิตได้อันนี้คือ9ล้อ9ไปยันใหญ่ยังมีอื่นๆอีกมากมายที่คุณจะได้ประโยชน์จากการทานงาดำ ถ้านึกถึงงาดำให้นึกถึงข้อสอบสมัยก่อนเด็กๆเวลาเราทำข้อสอบมันจะมีกขคงใช่ไหมฮะ กอไก่ขอไข่คอควายเนี่ยก็จะเป็นคำตอบแต่ละคำตอบแต่พอมางองูทีไรเขาจะตอบว่าถูกทุกข้อโอเคไหมนั่นแสดงว่าถ้าเกิดนึกถึงงาดำให้นึกถึงงองูครับ นึกอะไรไม่ออกให้นึกถึงงาดำเข้าไว้เพราะงาดำถูกทุกข้อ โอเคไหมจำไม่ขึ้นใจจำไม่ขึ้นใจนะครับเคสนี้นะครับมีปัญหาเกี่ยวเรื่องเส้นเลือดในสมองตีบ นะครับเป็นมาแล้วหลายปี ต้องให้อาหารทางสายยาง นอนติดเตียงมาหลายปี หมอบอกว่าอยู่ได้ไม่เกิน6 เดือน แต่สมาชิกของเราเอางาดำไปให้ แรกๆให้ทางสายยางก่อนนะ โอเคไหมเริ่มดีขึ้นแล้วก็ทานเช้า2กลางวัน2เย็น2นะครับกินหมดไป2กล่องปัจจุบันนี้เดินได้ทำงานได้ปกติเหมือนกับไม่เคยป่วยเลย ชัดเจนไหมแบบนี้ชัดเจนไหม นะครับอันนี้คือเส้นเลือดในสมองตีบนะ ต่อมาเคสนี้ก็เส้นเลือดในสมองตีบป่วยเป็นอัมพฤกษ์เดินไม่ได้มา3 ปี ก่อนหน้านี้รักษาด้วยวิธีกายภาพกินยาสลายริ่มเลือดกินยาขยายหลอดเลือดแต่ก็ยังเดินไม่ค่อยได้ กินงาดำเข้าไป นะครับ3 เดือนปัจจุบันนี้อย่าว่าแต่เดินเลยครับตอนนี้เขาวิ่งออกกำลังกายได้เรียบร้อยแล้วครับ ออกกำลังกายตอนเช้าได้เรียบร้อยแล้วครับ สุดยอดไหมครับแบบนี้ครับงาดำของแซฟเราสุดยอดไหมครับ ฮะ สุดยอดไหมแบบนี้ นะครับต่อมานะครับเคสนี้เอาเจ้าตัวอยู่ในห้องนี้ด้วยนะครับพี่บุญพร้อม นะครับ รักษาอัลไซเมอร์ได้ฉมังจริงค่ะอายุ91ปีนะครับได้ผลโอเคนะครับเคสนี้ชื่อพี่บุญพร้อมนะครับป่วยเป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษ รักษามาหลายเดือนไม่หาย กินงาดำไป3 เดือนปัจจุบันนี้ ตรวจแล้วไม่พบว่าเป็นไทรอยด์เป็นพิษใช่ไหมจ๊ะพี่บุญพร้อมพิมพ์มาหน่อยใช่ใช่ใช่ให้พี่บุญพร้อมมาพิมพ์มาหน่อยนะฮะใช่ใช่ใช่ เจ้าตัวอยู่ด้วยในวันนี้นะครับ พี่สำนวยสมานทองเป็นมะเร็งเต้านมระยะ2นะครับผ่าตัดไปแล้วคีโมได้แค่4 ครั้งคีโมต่อไม่ได้ กินงาดำไป6 กล่องปัจจุบันนี้ตรวจร่างกายไม่พบเซลล์มะเร็ง นะครับเคสนี้ชื่อพี่โออยู่จังหวัดสิงห์บุรี ป่วยเป็นโรคมะเร็งปากมดลูกผ่าตัดมาแล้วคีโมได้แค่2 ครั้ง หลังจากนั้นก็รับไม่ไหว นะครับกินงาดำไป6 เดือนไอ้โทษทีกินงาดำไป3 เดือน ตรวจร่างกาย ผลตรวจอยู่ด้านหลังผมนี่ อ่านว่าผลปกติไม่พบเซลล์มะเร็ง นะครับคนนี้ชื่อน้องโจ้นะครับเป็นสมาชิกของแซฟเรา นะครับมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของ ตรวจร่างกายแล้วพบว่าในลำไส้มีก้อนเนื้อและหมอแจ้งว่าก้อนเนื้อก้อนนั้นคือก้อนมะเร็งลำไส้ นะครับกินงาดำเข้าไป2กล่อง ไปส่องกล้องรอบ2นะครับผลปรากฏว่า ก้อนเนื้อที่งอกแล้วหมอแจ้งว่าเป็นมะเร็งตอนนี้อีกก้อนนั้นมันหายไป และเอาเลือดไปตรวจผลตรวจเลือดยืนยันปัจจุบันนี้ไม่ได้เป็นมะเร็งแล้ว เห็นนะ คุณแม่แป๊วนะครับเป็นโรคไตฟอกไตวันละ4 ครั้ง กินงาดำเข้าไปปัจจุบันนี้คุณแม่แป๊วไม่ได้ฟอกไต ธรรมดาหมอนัดแม่แป๊วเดือนละครั้งปัจจุบันนี้6 เดือนถึงนัด1ครั้ง นะครับเคสนี้ชื่อป้าสวนเป็นโรคเกาต์มา5 ปี กินงาดำไป5 วันเดินได้ปกติณปัจจุบันนี้ นะครับเคสนี้นะครับตื่นเช้ามา แขนขาไม่มีเรี่ยวแรงป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงกินงาดำไปทั้งหมด3แผงปัจจุบันนี้คุณป้าท่านนี้เดินได้ปกติ นะครับเคสนี้เป็นอัมพฤกษ์มาหลายปีก่อนหน้านี้เดินต้องใช้ไม้เท้า กินงาดำของเราแค่2 เม็ดก่อนนอนตื่นเช้ามาไม้เท้าไม่ต้องใช้เดินตัวเปล่าและเดินตัวปิวเดินตรงมากกว่าตอนใช้ไม้เท้าด้วยซ้ำไปแค่2 เม็ดนะ สุดยอดไหมครับแบบนี้ครับ สุดยอดไหม เนี่ย นะครับเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับเรื่องอัมพฤกษ์นะฮะเยอะแยะมากมาย นะครับ เคสนี้เป็นแผล เนื่องจากว่าไปทำผมแล้วน้ำยาทำสีผมเนี่ยนะครับมันทำให้หน้าแพ้หน้าก็เลยเละเป็นแผลแบบนี้ เพราะอะไรครับน้องสิริการแสนแก้วเนี่ยหน้าเป็นแบบนี้ปีกับ3 เดือนนะไม่ใช่เป็นแค่วัน2 วันนะ รักษามายังไงก็ไม่หายเนื่องจากว่าตัวเองเป็นโรคภูมิแพ้ด้วยและเป็นภูมิแพ้รุนแรง กินงาดำเข้าไป1กล่องและเบอร์เอสเข้าไป1กล่องปัจจุบันนี้ หน้าตาของน้องสิริการแสนแก้วเป็นแบบนี้ครับไม่มีแผลเป็นแล้ว งาดำ1กล่องแล้วก็เบอร์เอส1กล่องทำให้แผลที่อยู่บนหน้าที่เคยรักษามาปีกับ3 เดือนเนี่ย นะครับไม่หายแต่กินงาดำกับเบอร์เอสไปอย่างละกล่องตอนนี้หน้าไม่มีแผลเป็นแล้ว นะฮะ แผลพุพองน้ำหนองไหลกินงาดำและน้ำมันงาดำทาไปปัจจุบันนี้แผลหายแล้ว นะครับเป็นเบาหวานและเป็นแผลที่ ฝ่าเท้ารักษาไปรักษามาปรากฏว่า มันลามเข้ากระดูกจนหมอต้องสั่งตัดเท้านะครับกินงาดำ1 เดือนเป็นภาพตรงกลาง2 เดือนเป็นภาพด้านขวา3 เดือนนะครับกลับมาเดินได้เฉย โอเคไหมโอเคไหมแบบนี้ นะครับต่อมานะครับเคสนี้เป็นเบาหวานและเป็นแผลที่เป็นแผลทั้งขา กินงาดำ1 เดือน2 เดือน3 เดือนเป็นอย่างนี้ครับ เป็นแผลติดเชื้อที่แขน หมอสั่งตัดแขนเนื่องจากว่ารักษามานานและไม่หายจนกำลังจะติดเชื้อในกระแสเลือดกินงาดำเข้าไปทางาดำไปทั้งหมด7 วันปัจจุบันนี้ แผลหายแล้ว เคสล่าสุดครับ เป็นภูมิแพ้ผิวหนังอย่างรุนแรง นะครับ ที่เห็นนี้คือหลังสดๆที่มีเลือดสดๆออกมา เป็นหลังที่ไม่มีหนัง เพราะหนังมันหลุดไปเนื่องจากว่าเป็นโรคภูมิแพ้ผิวหนังอย่างรุนแรง โอ้โหแม่เคสนี้ ใครกินข้าวอยู่ขออภัยด้วยนะฮะ นะครับ กินงาดำและเอาน้ำมันงาดำทาไป3 วัน แผลแห้งเป็นแบบนี้ครับ ปรบมือให้เลย ปรบมือให้เลย จริงไหมจริงครับ จริงไหมจริงครับ นี่แหละคือสินค้าของแซฟ888 เรา